วันนี้นะครับนาผมได้เวลาที่จะต้องฉีดยานะครับพอดีฉีดยาคุม เออฉีดยาคุมเลนไปแล้ว แต่มันยังมีหญ้าขึ้นอยู่เยอะนะครับตรงนู้นที่เป็นนวลๆนะครับเห็นน้องเขาบอกมานะครับก็เลยจะต้องเนี่ยครับ เอาโดรนมาฉีดยาคุม คุมค่าแล้วก็ฉีดบัวฉีดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ วันนี้ครับ ใช้สองลำเลยครับเที่ยวนี้ใช้ความเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวผมมีอีก สามสิบห้าไร่ครับอีกที่หนึ่งครับ อันนี้สิบไร่
ลมมันตีลงอย่างนั้นนะ
ตอนนี้ก็กำลังผสมยาอยู่นะครับผสมยาใส่ในถังใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มา เอามาใส่ในโดรนแต่ละลำแต่ละลำอย่างนี้นะครับ นี่ตอนนี้ก็พร้อมที่จะบินแล้วนะครับ พื้นที่อันนี้สิบไร่ครับสามอันครับ นาสามอัน จะพ่นสองรอบครับเพราะว่าจะต้องให้ยาเข้มหน่อยครับเที่ยวนี้ ไม่ได้ใช้นานงงเฮีย ตอนนี้โดรนตัวที่หนึ่งเติมสารเคมีเรียบร้อยครับ เหลือโดรนตัวที่สอง
ต้องดูตรงนี้วันแห้งหรือเปล่าแล้วต้องเอาตรงนี้
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมเก็บมืออีกทีนะพี่ป๊อป
ได้ครับ มันติดต้นไม้ใช่ไหม
อ่า
ตรงนู้นมันไม่ได้แหวะเขายังไม่แห้ง แหวะตรงนู้นมาหาตรงนี้ รอยเดียวมันก็ซ่อมได้ในของเราเยอะ ไอ้มันปราบมันก็ปราบไม่ทันไอ้เครื่องเก่งนะ
เหลือเหลือเดียว
มันมัวไปซื้ออะไรซ่อมมันก็ทุกวันเลยเลยไม่ได้ปราบ
เออ ทำได้อะกู
แล้วพรไม่มาไม่ก่อนเลย
ไอ้พอเวลากระบูยังไม่มา
ไม่ต้อง วันนี้ก็จะออกไปซื้อยาก่อน ตายแล้วรถยากูยังไม่ได้ ไอ้อ้อยไม่ได้กองคุมเลนเหรอ
คุ้ม
อ๋อคุมสองเที่ยว
อืม เอ๊ะเขาบอกหญ้าเยอะ
นั่นระยะเยอะมันคุมสองเที่ยวหนึ่งกันคุมสองเที่ยว
เฮ้ยไม่ได้มันโดนมันโดน มันโดน
อ๋อ มาที่วัวเหรอ
ได้เป็นทิวๆเลยย่านะ
ขาวขาวนะยา
ใช่เนี่ยที่มันเป็นทิวเขียวๆอะไร
เหลืองๆอะ
ยาหมดครับ กลับมาเติมน้ำสารเคมีครับ
เจ็ดไร่ไม่พอทั้งเกียนไปเลยเอ
เหลือแค่กี่รอบเองอะ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดไร่
เลยซ้ำ
เท่าไหร่เป็นร้อยตรงนั้นน่ะเนาะปีนี้
ปกติมันเคยได้ตั้งสามสี่เกียน
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปซื้อยาก่อน
อืม เรียบร้อยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ใช้โดรนฉีดยาของนาของผมนะครับ